เอาออกไปเลยครับ อันนี้มาเนื้อชิ้นมั่ง นี่เนื้อชิ้นนะครับ โอ้โห เนื้อชิ้น ไปขุดมาจาก <laughs> ไปขุดมาจากภูธรเช่นกันนะครับ นี่พิมพ์เยอะมากเลยพิมพ์นี้ อันดับหนึ่งอันดับต้นเลย คือพิมพ์ พระศกจุดนะครับ พระศกจุดนี่โอ้นักเล่นทำไมรู้จักก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ พิมพ์บ๊วยนะครับ แต่หาสวยยากเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่ผมซื้อนะครับ เมื่อประมาณแปดปีที่แล้วนี่ ผมซื้อในราคาแปดร้อยนะ สวยๆเลยอ่ะ โอ้โหยังบอกแพง แพงน่าดูแปดร้อยนี่ แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหแปดร้อย ไม่ได้แล้ว แปดร้อยนี่มีคนแย่งกันเลย แย่งกันซื้อไม่ทันเลย ก่อนนี่มีเยอะครับยังสวยอยู่พระศกจุดทีนี้เริ่มแล้ว เริ่มหายแล้วของสวยเริ่มหายแล้ว พระศกจุดก็ดูอย่างที่เขาที่เขาบอกเลยครับ มีคนบอกเยอะเดี๋ยวนี้มีอาจารย์มีอะไรเต้ยอะไรเยอะแยะหมดผู้รู้กูรู้เยอะแยะ ก็ดีครับที่ช่วยช่วยกันเผยแพร่ยี่ห้าศตวรรษผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ก็บางคนก็พูดแบบว่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่ว่ากัน เพราะเจตนาก็ดี นะครับ นี่นะครับพระศกจุดนะครับ แท้แท้ดูเอา <laughs> นะ นี่พระศกจุดนะครับ ก็ดูนะครับ พระศกจุดจุดตรงไหน อยู่ตรงไหน นี่ ผมก็จะแนะนำบ่อยๆ พระศกจุดนะ คือทุกทุกพิมพ์เนี่ยแนะนำบ่อยๆเส้นคอเนี่ยสองเส้นเยอะแยะหมดที่ดูเก๊แท้ได้นะ แล้วก็ประภามณฑลนี่ข้าง ข้างซ้ายมือองค์พระนะครับ จะไม่อยู่ติดไหลจะไม่ติดไหลมองดูนะครับ แต่ข้างขวาเนี่ยติด นี่ครับ คอสองเส้นนะครับ มีหูข้างเดียวนะครับ นอกจากพิมพ์บล็อกทองคำจะเห็นลายๆข้างหนึ่ง บล็อกทองคำก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแต่ผมยังเล่นนะ ถ้าเจอถ้า เป็นของแท้หรือถูกใจก็ซื้อ ใครจะไม่เล่นก็ช่างผมซื้อ ซื้อไว้อย่างนั้น ซื้อไว้ เก็บไว้เฉยๆยังดีไม่มีคนซื้อเจ้าต่อ เราซื้อมาไม่มีคนซื้อต่อ เราก็เก็บของเราไว้เฉยๆ นี่นะครับ นี่ พระศกจุดนี่เห็นไหมครับ ตาม ตรงตะตุ่มนั่นก็มีขีดมีอะไรนะ นี่ ตรงกลางระหว่างนี่ก็มีเส้นนะ เส้น นี่ ตรงนิ้ว นิ้ว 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 นิ้วเท้าขวานี่ครับ ปลายนิ้วนะครับ ดูนะครับ จะมีแบบ เม็ด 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 เป็นเม็ดเลยปลายนิ้วเนี่ย เห็นไหมครับ ปลายนิ้วข้างขวานี่จะเป็นเม็ด เม็ด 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 เนี่ย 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 ดูชัด อืม จะเห็นได้นะครับ ผมชัดๆเนี่ย นิ้วจะเป็นเม็ดเม็ดเลย นิ้วเท้าซ้าย นิ้วเท้าขวา นี่ อย่าดูเป็นหางหงส์กันล่ะ หางหงส์ต้องดูเท้าเลย เท้าเนี่ยไม่เหมือนกับเราดูที่เท้าได้เลย พระเนี่ย พระยี่ห้าศตวรรษเนี่ย ดูที่เท้าก็รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไร ไม่เชื่อท่านลองไปศึกษาดูเถอะ ผมพูดจริง ถูกต้องตรงจริงครับ เนี่ย ดูเนี่ย พระศกจุดเนี่ย เท้านี่เนี่ย เท้าจะเหมือนกันสักพิมพ์เดียว ยี่สิบกว่าพิมพ์นี่ ยี่สิบกว่าบล็อก นี่นะครับด้านหลัง ก็อย่างเงี้ยนะ เม็ดงาบางคนก็เรียกเม็ดงานะ แต่ผมเรียก อะไรเดียวที่ผมเคยเรียกบ่อยๆ ร่องใบพาย ร่องอะไรอะ ร่องใบพาย ร่อง ร่องอะไรจุดลูกน้ำอะไรร่องอะไรก็ แล้วแต่ เรียกได้แต่ความหมายก็คือ ตรงกัน นะ แท้ ดูได้ จากตัวนี้จากยันจากอะไรดูได้หมดนะครับเนี่ย อันนี้มันก็สภาพเก่าแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็น ไอ้เส้นเสี้ยนนะ แต่จริงๆก็ยังเห็นมองเห็นอยู่นะ ถ้ามองใหม่ๆว่าวิ่งวิ่งเนี่ยจะเห็นเส้นเสี้ยน ในร่องยันเนี่ยกระจายกระจายไม่ได้กระจายกระจายเป็นระเบียบนะ อยู่อย่างเป็นระเบียบนะครับ ไม่ได้กระจัดกระจายอย่างที่ผมพูด เป็นระเบียบเรียบร้อยดี เอาดูเขาด้านข้างนะครับ ผมไม่ค่อยดูเลยด้านข้าง ดูเก้แท้อย่างเดียวเอง ดูเก้แท้ด้านหน้าด้านหลัง ดูตัดผมไม่ค่อยได้ดู แต่ก็ดูเหมือนกัน แต่ไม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 ่ได้ดูจนแบบจำได้ว่าตัวตัดตัวนี้ พิมพ์นี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย แต่รู้ว่าตัวตัดตัวไหนเป็นตัวตัดที่ว่า แท้ว่าอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยดูดูด้านหน้าด้านหลัง แท้ก็โอเค ด้านหน้าด้านหลังแท้ตัวตัดก็ต้องแท้ไปด้วยแหละ นะครับ นี่ ถ้าผมจะพูดอะไรดีอ่ะ มีคนพูดเยอะแยะแล้ว <laughs> นะ พูดในในสิ่งที่ผมพูดนั่นแหละ เนี่ย ความหนาจะประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนเนื้อดินเนี่ยเนี่ยแต่ไหลไม่บุ๋มนะบุ๋มว่าไม่บุ๋มนะ ข้างข้าง ที่วงจวนก็ยังพอพอพออยู่ได้ หน้าตาก็ยังพอใช้ได้นะนะดูนี่ นะครับ นี่คือพระศกจุดนะครับ ดูนี่ดูนี่ ดูอันนี้ก่อน นี่ข้างสะโพกนี่เห็นไหม มีก้อนอยู่นี่สองก้อนได้เลย แล้วก็ ที่นี่นี่ข้างแขนนี่นี่นี่ ก็เรียกจุดจ่ายตังค์นะมีสองเส้นคมๆอยู่เนี่ย ขึ้นไปจาก เส้นจีวรนี่ขึ้นไป ข้างแขนนี่นะครับนี่ นี่ ถ้าไม่เห็นจะชัดเลยเส้นเล็กๆนะสักคู่กันขึ้นไป เห็นไหมครับในร่อง เนี่ย นี่นี่นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับ แต่เคก็กระซิบกันมั่งก็แล้วกันเผื่อคนแก่จะตากลับ <laughs> นะครับนี่รอยตัดรอยตัด นี่ แต่ตัดตรงไม่ได้นะครับ ที่ว่าตัดตรงเก้เลย <laughs> นี่ต้องเป็นแบบนี้ครับ ใต้ฐานนี่จะโค้งนะครับ ไม่ตัดตรงเด็ดขาด ถ้าตัดตรงวางทันที นั่นคือ ของไม่ดีครับ นี่นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตรงโค้งๆนี่ ห้ามตัดตรงเด็ดขาด นี่นะครับ โอเคนะครับ ถูกต้องตรงจริงนะครับ ถ้าไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ ทักท้วงได้ ไม่มีปัญหาครับ ชอชวนชมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณครับที่ท่านเข้ามาติดตามถูกต้องตรงจริงต้อง ชอชวนชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ